กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Fire Fortress ครับเกมนี้เนี่ยมาในแนวแอคชั่นสไตล์ roguelike ครับแต่ว่าคือเราไม่ได้เดินไปสู้กับศัตรูนะครับเราจะตั้งป้อมอยู่ตรงกลางแทนนะครับเราก็ต้องเลือกตำแหน่งในการโจมตีนะฮะแล้วก็มันจะมีเรื่องของการเลือก buff ด้วยนะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยที่มีการผ่านด่านนั่นเองครับแต่ว่าบางด่านก็ไม่มีให้เลือกนะอย่างเช่นด่านแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราผ่านจะมีให้เลือกแน่นอน ซึ่ง skill พวกนี้มันก็จะสุ่มนั่นเองครับก็จะมีทั้ง skill เพิ่มความสามารถของปืน แล้วก็เพิ่ม status ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องเลือกให้ดีกันแล้วกันเนาะ นอกจากนี้ครับยังมีลูกเล่นเรื่องของการใช้ skill ด้วยนะครับคือเดิมทีเนี่ยไม่มี skill หรอกแต่ถ้าเกิดเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมันจะให้เราเลือก skill ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับว่าตัวละครเราเนี่ยอยากได้ skill อะไร อย่างเช่นที่ผมเลือกมาเนี่ยก็คือจะเป็น skill น้ำแข็งแช่แข็งทั้งจออะไรเงี้ยครับเนี่ยกดให้ดูเลยนะฮะ skill อื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่นทำให้เราเนี่ยยิงได้เร็วขึ้นถี่ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกที่เรามาเล่นนะอาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นระบบการสอนของเกมไงท่านผู้ชมจะเริ่มรู้สึกยากตอนประมาณด่าน4ด่าน5ก็คือเราจะต้องเริ่มเล่นเองแล้วนะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ผ่านในการเล่นรอบแรกเพราะว่าตามสไตล์แนวเกม roguelike อะเนาะก็คือถ้าเกิดเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้องไปเล่นต่อนะครับเพื่อที่จะเอาพวกทรัพยากรที่เราได้จากการต่อสู้นี่แหละซึ่งทรัพยากรที่เราได้มาจากการต่อสู้ครับคือเราไม่จำเป็นต้องผ่านด่านก็ได้ไงคือเราอาจจะเล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับมันจะมีตัวทรัพยากรเนี่ยเพื่อที่จะให้เราใช้ในการอัปเกรดป้อมปืนเอยอะไรเอยซื้อของเอยอะไรเงี้ยทำให้การเล่นรอบใหม่ๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เลยโอกาสที่ผมจะผ่านเนี่ยน้อยมากครับเพราะว่าปืนผมไม่แรงมากพอไงก็อาจจะไม่สามารถจัดการศัตรูได้อะไรแบบนี้ครับ และบางทีก็จะมีลูกเล่นแบบนี้ครับได้รับไอเทมพิเศษมาเป็นปืนเลเซอร์นะครับแล้วศัตรูมันก็จะออกมาเยอะมากผมบอกเลยว่ามือถือใครไม่แรง frame rate ร่วงแน่นอนครับเพราะว่า object หรือว่าศัตรูเนี่ยมันเยอะมากนะครับเป็นไง มีอะไรแบบว่าฆ่าศัตรูได้อย่างสะใจแบบนี้ด้วยนะครับ เมื่อเล่นมาสักพักครับความท้าทายเริ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า map มันมืดครับทำให้เราไม่รู้ว่าศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะก็ต้องแบบกวาดยิงมั่วๆซั่วๆไปแล้วบางทีเราเจอแบบศัตรูมันมากับป้อมปืนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าจัดการป้อมปืนก่อนนะครับหรือไม่กระทั่งมีบังเกอร์ด้วยนะศัตรูมันมากับบังเกอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าจัดการบังเกอร์ก่อนเพื่อไม่ให้มันเรียกพวกทหารมาเสริมอะไรเงี้ยเป็นต้นก็เรียกได้ว่าเล่นไปหลังๆเนี่ยท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆครับ เล่นมาถึงบอสจนได้ครับเลือดเหลือแค่นี้เรียกได้ว่าอาการน่าเป็นห่วงรอแรรอแรมากๆนะครับแล้วบอสแต่ละตัวก็ความสามารถไม่เหมือนกันอีกใช้ skill แช่แข็งใส่บอสก็ไม่ได้นะแล้วก็จะโจมตีบอสรัวๆก็ไม่ได้ครับเพราะว่าบอสบางตัวเนี่ยมันก็เรียกลูกน้องไงเข้าใจใช่ไหมวันนั้นก็เรียกได้ว่าเกมนี้จะค่อนข้างท้าทายครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยว่าต้องให้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวใช้ skill ไปก่อนละกัน พยายามจะยิงบอสแล้วก็ยิงไม่ค่อยเข้าด้วยครับบอกเลยว่าค่อนข้างท้าทายครับถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นนะ ในที่สุดผมก็แพ้ครับ เพราะว่าปืนของเราแรงไม่พอนะฮะ ใครที่อยากจะดูโฆษณาเพื่อเล่นต่อก็จัดไปทำได้ครับ แต่ผมไม่ดูครับ ออกไปอัปเกรดปืนก่อนจะดีกว่า โอเค เมื่อเราเล่นจบได้อะไร ก็เมื่อกี้เราได้ทรัพยากรมาจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่หน้าจอหลักเนี่ยจะเห็นว่ามันมีพวก achievement ต่างๆด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็รับรางวัลให้เรียบร้อยก่อนกันละกันเนาะ รางวัล login อะไรแบบนี้ก็มีนะฮะ ทีนี้การอัปเกรดดูด้านซ้ายล่างครับ ถ้าเกิดเป็นเมนูแรกเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมป้อมปืนเป็นระดับ 2 แล้วนะก็สามารถแตะแล้วกดที่ detail ได้ เราสามารถที่จะไปหาเศษของปืนเนี่ยแหละครับ มาทำการเพิ่มดาวได้นะครับ แล้วก็บางอันยังเป็นภาษาจีนอยู่เลยเนาะ ยังแปลไม่ครบนะฮะ แล้วก็เมนูที่2นะครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่และนะแล้วก็สามารถที่จะกดสวมใส่ได้ เท่านั้นไม่พอนะครับ มันมีคำสั่ง merge นะครับ หรือว่าการรวมของด้วย โดยเราเอาของชนิดเดียวกัน 3 อันเนี่ยมาผสมกัน มันก็จะได้ rank ที่สูงขึ้น status อะไรอย่างนี้ก็มีการสุ่มๆกันไป อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วย เมื่อ merge เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งให้หมดนะครับ ก็มันจะมีตั้งหลายส่วนใช่ไหมที่ติดตั้งได้ครับ หรือสังเกตตรงจุดแดงๆก็ได้ครับ ที่ไอเทมมันจะมีจุดแดงๆบอกอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละก็คือติดตั้งได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นรอบต่อไปได้ง่ายขึ้นเข้าใจอย่างตามสไตล์เกมแนว roguelite เลยเล่นรอบแรกอาจจะยากนิดนึงก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเรื่องของร้านค้าครับจะอยู่เมนูด้านขวาล่างสุดเลย ก็มีการดูโฆษณาเพื่อที่จะรับรางวัลต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่ระบบเกมเนี่ยมันเปิดไม่ใช่ระบบเกมนี้ ระบบไอตัวเปิดกล่องมันเปิดเนี่ยมันจะให้เรามาเปิดกล่องฟรี1อันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่าไม่มีตังค์นั่นแหละใครมีตังค์ก็จัดไปนะครับหรือว่าจะดูโฆษณาก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็โดยรวมหลักๆเกมนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับก็อีกระบบหนึ่งมันยังไม่เปิดแล้วมันก็ยังไม่บอกด้วยว่าคืออะไรนะครับเอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ setting ครับด้านซ้ายบนครับรูปตัวละครเราเลย เรากดได้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีแค่เรื่องของเสียงแล้วก็ช็อคเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเรื่องการปรับภาษาแล้วก็กราฟิกแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นแนวนี้แล้วก็โหลดไปได้เลยครับ